บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนสิงหาคม คนได้รับเงิน 1,200 บาท กดเงินสดได้หรือไม่ ฟังพร้อมกันเลย ก่อนจะไปรับฟัง ก็ขอให้พ่อแม่ พี่น้อง ทุกท่าน ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆด้วยนะคะ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนสิงหาคม คนได้รับเงิน 1,200 บาท กดเงินสดได้หรือไม่ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน เดือนสิงหาคม 2566 คนผ่านรอบอุทธรณ์ได้รับวงเงินย้อนหลัง 1,200 บาท กดออกมาเป็นเงินสดไม่ได้ นางสาวทิวาพรผาสุขรองอธิบดีกรมบัญชีกลางโฆษกกรมบัญชีกลาง เปิดเผยว่าโครงการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 2565 ผู้มีสิทธิจะสามารถใช้สิทธิผ่านบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด ซึ่งในเดือนสิงหาคม 2566 จะได้รับวงเงินดังนี้ วันที่ 1 สิงหาคม 2566 เป็นวงเงินสิทธิไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้ และไม่สะสมในเดือนถัดไป วงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อคนต่อเดือน สำหรับผู้มีสิทธิที่ยืนยันตัวตนวันที่ 27 มิถุนายนถึงวันที่ 26 กรกฎาคม 66 และเริ่มใช้สิทธิได้วันที่ 1 สิงหาคม 66 จะไม่ได้รับสิทธิย้อนหลัง ยกเว้นผู้ผ่านสิทธิรอบอุทธรณ์และกลุ่มตกหล่น รวมทั้งผู้ผ่านสิทธิที่ดินเพิ่มเติม จะได้รับการทบสิทธิวงเงินค่าซื้อสินค้า 4 เดือน ของเดือนเมษายนถึงกรกฎาคม 66 จำนวน 1,200 บาท วงเงินส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 80 บาทต่อคนต่อ 3 เดือน เดือนกรกฎาคมถึงกันยายน 66 วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ 750 บาทต่อคนต่อเดือน ประกอบด้วยบขส.รถไฟ ขสมก.รถไฟฟ้า MRT BTS ARL วันที่ 20 สิงหาคม 2566 โอนเงินเข้าบัญชีเงินฝากธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชน 13 หลัก ของผู้มีสิทธิ หรือบัญชีเงินฝากธนาคารของผู้มีสิทธิหรือผู้รับมอบอำนาจที่ใช้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาท เงินเพิ่มเบี้ยความพิการ 200 บาทต่อเดือน จ่ายวันที่ 18 สิงหาคม 66 สำหรับผู้มีสิทธิที่เป็นคนพิการ ซึ่งมีบัตรประจำตัวคนพิการและได้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือน ที่ยืนยันตัวตนวันที่ 27 มิถุนายนถึงวันที่ 26 กรกฎาคม 66 จะไม่ได้รับสิทธิย้อนหลังยกเว้นผู้ผ่านสิทธิรอบอุทธรณ์และกลุ่มตกหล่นรวมทั้งผู้ผ่านสิทธิที่ดินเพิ่มเติม จะได้รับการทบสิทธิเงินเพิ่มเบี้ยความพิการของเดือนเมษายนถึงกรกฎาคม 66 ตามเดือนที่ได้รับเงินเบี้ยความพิการ 800 บาท ส่วนผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ โครงการเดิมทุกโครงการ ที่มีเงินคงเหลืออยู่ในกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-money หลังจากวันที่ 27 กันยายน 66 จะไม่สามารถนำบัตรไปชำระค่าสินค้าผ่านเครื่อง EDC และแอปพลิเคชันถุงเงินที่ร้านธงฟ้า และร้านอื่นๆตามที่กระทรวงพาณิชย์กำหนด และไม่สามารถถอนเป็นเงินสดที่ตู้ ATM ของบมจ.ธนาคารกรุงไทย หรือที่บมจ.ธนาคารกรุงไทยทุกสาขาได้อีกโดยธนาคารจะดำเนินการดังนี้ 1. ผู้มีสิทธิที่ได้รับสิทธิต่อบมจ.ธนาคารกรุงไทยจะทำการโอนเงิน e-money ที่เหลืออยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐให้ผู้มีสิทธิผ่านระบบพร้อมเพย์ 2. ผู้มีสิทธิที่ไม่ได้รับสิทธิต่อบมจ.ธนาคารกรุงไทยจะทำการโอนเงิน e-money ที่เหลืออยู่ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคืนกรมบัญชีกลาง เพื่อส่งเงินคืนกองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมต่อไป ทั้งนี้ ทางช่องขอขอบคุณ พ่อแม่พี่น้อง ทุกๆท่าน ที่รับชมและรับฟัง และถ้าหากพ่อแม่พี่น้องไม่อยากพลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ